พูดถึง hacker ครับหรือว่าคนที่ใช้โปรแกรมโกงเนี่ย มันอยู่คู่กับ Roblox เนี่ยครับมาหลายปีนะครับแล้วก็ต้องใช้ว่า Roblox เนี่ย ไม่เคยนะครับปรับแก้เลยหรือไม่เคยป้องกันเลยเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนป้องกันครับคือคนสร้างเกมครับที่ต้องป้องกันเองคุณผู้ชมครับซึ่งมันเหนื่อยมากนะเอาจริงๆอะแต่ว่าจากวันนี้ครับ Roblox เนี่ย จะมีการปรับเปลี่ยนครับที่เรียกได้ว่า hacker เนี่ยครับ อาจจะน้อยกว่าเดิมนะครับต้องใช้ว่าอาจจะเพราะว่าไม่มั่นใจว่า hacker เนี่ยจะสามารถกระโดดข้ามได้หรือเปล่านะครับกับการป้องกันนี้แต่ว่า Roblox เนี่ยครับได้ทำการครับเพิ่มนะครับระบบการป้องกันนะคุณผู้ชมครับซึ่งมันเป็นข่าวที่หลายคนเนี่ยดีใจมากข่าวนี้ครับมันเกี่ยวกับอะไร ก็ได้เข้าเนื้อหาคลิปนะคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง BadForm นะคุณผู้ชมนะเพื่อติดตามนะครับข่าวสารใหม่ของ Roblox แล้วก็ติดตามบน TikTok Bilibili และช่อง YouTube ช่องใหม่คือช่องอย่าง BadForm Gaming นะคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้คุณผู้ชมครับต้องย้อนความไปก่อนว่าประมาณช่วงหลายเดือนก่อนครับ Roblox เนี่ยได้ทำการซื้อกิจการนะครับของบริษัทอย่างกิลไปซึ่งกิลเนี่ยครับมันคือ Discord ครับเวอร์ชัน Copy ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เยอะนะเพราะว่ากิลเนี่ยมันไม่ดังแต่ Roblox ครับต้องใช้ว่าสนใจนะครับเป็นการที่ซื้อนะครับกิจการหลายกิจการมากไม่นับพวกแบรนด์สินค้านะครับซึ่งหนึ่งในกิจการที่ Roblox ซื้อไปครับล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยคือบริษัทอย่าง byfron ครับเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องนะกับการที่ป้องกันครับโปรแกรมโกง โปรแกรมโกงเนี่ยคุณผู้ชมครับต้องใช้ว่า มีเยอะๆใน Roblox นะคุณผู้ชม ทั้งเหาะเหินเดินอากาศทั้งวับไปวับมาหรือล็อกเป้า aimbot สารพัดอย่างคุณผู้ชมครับโปรแกรมโกงเนี่ยเยอะจริงๆใน Roblox ซึ่งตัว byfron เนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นเผยว่าบริษัทที่ ป้องกันครับโปรแกรมโกงโดยเฉพาะคุณผู้ชมครับ ซึ่ง Roblox เนี่ยไปซื้อมา ซึ่งทาง byfron ครับได้มีการเขียนนะครับบนหน้าเว็บไซต์นะครับเขียนชัดเจนนะว่า byfron เนี่ยเตรียมนะครับจะมาใน Roblox แล้วซึ่งมีการเขียนครับอธิบายมากมายครับโดยทาง Bloxy News เนี่ยประกาศว่า byfron เนี่ย จะมานะครับอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าซึ่งต้องใช้ว่าเป็นข่าวดีมากนะสำหรับหลายคนที่เล่นเกมคือมันฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะเป็นข่าวที่ ไม่ค่อยดูน่าสนใจนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ hacker คุณผู้ชมครับที่บางเกมเนี่ยไม่มีผลเลยนะแต่ว่าส่วนใหญ่ครับหลายคนก็รำคาญนะครับ hacker หรือโปรแกรมโกงที่หลายคนใช้กันซึ่งการมาของ byfron นะครับต้องใช้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะครับของ Roblox ครั้งใหญ่เพราะว่า Roblox เนี่ย ไม่เคยมีนะครับการป้องกันโปรแกรมโกงที่ผ่านตัวแค่ว่า แพลตฟอร์มเลยนอกจากการที่คนสร้างเกมครับไปใส่เอาเองในเกมนะคุณผู้ชมครับอย่างเช่นเกม Jailbreak อย่างเงี้ยที่มันจะมีการป้องกันโปรแกรมโกงอะครับโดยเฉพาะหรือบางเกมอย่าง Man City Arsenal พวกนี้ที่มันมีการป้องกันครับ aimbot พวกนี้คุณผู้ชมครับซึ่งตัว byfron เนี่ยจะมาช่วยครับในส่วนนี้คุณผู้ชมครับที่ต้องใช้ว่าแบ่งเบาภาระครับคนสร้างเกมนะคุณผู้ชมครับ คือ จริงๆข่าวนี้มันดีสำหรับ player แล้วก็คนสร้างเกมนะครับที่หมดปัญหาครับ Hacker แต่ใช้ว่าหมดก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมครับเพราะว่าโปรแกรมโกงเนี่ยครับมันสามารถพัฒนาได้ แล้วด้วยความที่ว่า byfron เนี่ยเป็นเผื่อว่า บริษัทหนึ่งที่ผมไม่ค่อยคุ้นชื่อนะเพราะว่าผมจะคุ้นชื่อครับ Anti Cheat มากกว่าที่ปรากฏในเกมนะคุณผู้ชมครับซึ่ง byfron เนี่ยเป็นชื่อที่ใหม่สำหรับผมมากนะไม่คุ้นชื่อครับไม่แปลกใจที่ผมไม่คุ้นชื่อเพราะมันเป็นบริษัทที่พอผมหาข้อมูลแล้วเนี่ยข้อมูลครับมันน้อยมากกับ byfron นะคุณผู้ชมครับต้องรอดูครับว่า byfron เนี่ย มาใน Roblox เนี่ยจะดีแค่ไหนนะครับกับการป้องกันโปรแกรมโกงนะคุณผู้ชมครับของ byfron ซึ่งข่าวนี้ครับเป็นข่าวที่ไม่ได้ยาวมากนะแต่ว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับหลายคนที่เล่นเกม Roblox นะคุณผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม